สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Zone by ชุมทางอาชีพ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจ จากประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของธุรกิจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเงินสร้างอาชีพ ซึ่งไอเดียเหล่านี้จะช่วยทำเงิน และพลิกชีวิตคุณให้รวยได้ในช่วงข้ามคืนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิราพรสงสอนนะคะ ชื่อเล่นชื่อเป็กค่ะ เจ้าของแบรนด์ SWP BEAUTY HOUSE นะคะ หรือว่ารู้จักกันในนาม SWP ค่ะ จุดเริ่มต้นของธุรกิจนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ เป็กเองก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คือเป็นคนที่ชอบสวยชอบงาม แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าพนักงานบริษัทเนี่ยเริ่มไม่ใช่ตัวเองนะคะ ก็เริ่มมา แต่ก่อนที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ย คือเป็กก็ขายสินค้าออนไลน์มาก่อนนะคะ ก็คือขายสินค้าหลากหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็พอ อยู่สักพักหนึ่งเนี่ยเป็กก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์ตัวนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำแบรนด์ของเป็กนะคะ SWP เกิดขึ้นมาประมาณระยะเวลาประมาณปีกว่าๆนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือขายสินค้าตามกระแสทั่วไป แล้วก็มีลูกค้าจากมีตัวแทนลูกค้าจากตรงนั้นตรงกลุ่มหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะที่เขา มั่นใจในสินค้าที่เราเลือกสรรมานำเสนอให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าสินค้าที่เป็กนำมาเสนอเนี่ยก่อนที่เป็กจะนำมาทำแบรนด์หรือว่านำมาเสนอลูกค้าเนี่ยเป็กก็จะเป็นคนที่ทดลองสินค้าก่อนนะคะ ว่าโอเคจริงคุณภาพดีจริงมาตรฐานดีจริงเป็กถึงจะเอามานำเสนอลูกค้านะคะ ก็จะมีลูกค้าตรงส่วนนี้นะคะ ที่เขาเชื่อมั่นในสินค้าเราอะค่ะ แล้วก็เขาก็กระจายสินค้าให้เราใช้ดีปากต่อปากไปเรื่อยๆอะค่ะ จุดเด่นของ SWP นะคะเป็กคิดว่า ในเรื่องของคุณภาพที่เกินราคาค่ะเป็กคิดว่าลูกค้าใช้แล้วต้องชอบนะคะ แล้วก็อย่างเช่นสินค้าของ SWP ตัวนี้นะคะ ก็คือตัว BB ครีมน้ำแตกตัวนี้นะคะ ลูกค้า จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากขาว เพราะว่าเป็กเชื่อทุกคนเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ อยากสวยอยากขาว แล้วตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงที่อยากขาวนะคะ เพราะว่าทาไปปุ๊บเนี่ยขาวก็คือเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ก็คือลูกค้าทาปุ๊บขาวใน 3 นาทีได้เลยอะค่ะ ด้วยธุรกิจของเป็กเป็นธุรกิจเครื่องสำอางใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็กว่าธุรกิจเครื่องสำอางออนไลน์ตอนนี้มีเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นเชื่อใจในสินค้าของเราใช่ไหมคะ เป็กเนี่ยก็คือชอบ present ตัวเอง ก็คือชอบนำเสนอด้วยตัวเอง ก็คือเวลาเป็กจะขายสินค้าอะไรนะคะ เป็กจะใช้ตัวเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ นั่นก็คือใช้ให้ดูก่อน before เป็นแบบนี้นะ after เป็นแบบนี้นะ แล้วลูกค้าเนี่ยก็เชื่อ แล้วเขาก็อยากลองอยากสวยใช่ไหมคะ ลูกค้าก็เอ๊ะสินค้าพี่เป๊กดีจริงหรือเปล่า อยากลองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็สั่งสินค้าไปลองใช้แล้วด้วยความที่สินค้าเราใช้ดีนะคะ แล้วก็เห็นผลเนี่ยด้วยคุณภาพของสินค้าเนี่ยลูกค้าก็เลยแบบอยากจะกลับมาเป็นตัวแทน และนี่คือกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของสินค้า SWP ค่ะ ค่ะสำหรับเป๊กนะคะตอนนี้เป๊กคิดว่ายังไม่เจอปัญหานะคะเพราะว่าด้วยความที่เป๊กเนี่ยมีตัวแทนนะคะแล้วก็มีฐานลูกค้านะคะก็ตัวแทนกับลูกค้าเหล่านั้นนะคะเขาช่วยกระจายสินค้าด้วยการปากต่อปากให้ตอนนี้เป๊กคิดว่าแบรนด์ SWP ของเป๊กเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ที่พบเจอปัญหาก็คือผลิตสินค้าไม่ทันตามความต้องการของลูกค้าค่ะ การแก้ไขปัญหาของเป๊กในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือการเพิ่มกำลังการผลิตค่ะเพื่อที่ให้ได้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้านั่นเองค่ะในการเจรจากับลูกค้านะคะเป๊กก็จะแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่าในการผลิตสินค้าแต่ละครั้งต้องใช้เวลาในการผลิตนิดนึงอะค่ะเพราะว่าเป๊กอยากให้คุณภาพสินค้านะคะออกมาทุกล็อตเหมือนกันทุกล็อตค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะมาเป็นตัวแทนกับ SWP นะคะก็เป๊กจะแนะนำก่อนว่าอยากดูผลตอบรับของลูกค้านะคะก็อยากจะให้เอารีวิวสินค้าของเป๊กนะคะไปลองโพสต์ขายดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีผลตอบรับที่ดีกลับมายังไงหรือว่ามีลูกค้าสั่งสินค้าเนี่ยก็สามารถสต็อกสินค้ากับเป๊กได้เลยค่ะตั้งแต่ขั้นต่ำตั้งแต่10ชิ้นขึ้นไปอะค่ะ ค่ะสำหรับคนที่อยากเป็นนักขายนะคะอย่างแรกเลยนะคะเป๊ก คิดว่าข้อที่1เนี่ยคุณต้องมีใจรักในการขายจริงๆนะคะแล้วก็คือคนที่ชอบการขายเนี่ยก็คือจะชอบนำเสนอนะคะก็อย่างที่2ก็คือ ซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะก็คือบางคนเนี่ยลูกค้าสั่งสินค้าแล้วก็ไม่ส่งสินค้าให้ลูกค้าใช่ไหมคะอันนี้ความซื่อสัตย์ก็ไม่ได้ละข้อที่3นะคะขยันนะคะขยันตอบขยันโพสต์ลงรีวิวสินค้านะคะแค่นี้เป๊กว่าก็เป็นนักขายที่ดีได้แล้วค่ะ ค่ะคิดว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งค่ะแต่มันยังไม่ที่สุดเป๊กคิดว่ามันยังไปต่อได้อีกอะค่ะเป๊กอยากกระจายสินค้าหรือว่าแบรนด์ของเป๊กนะคะไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะเป๊กคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านพวกลาวมาเลเซียฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้ค่ะผิวเขาคล้ายๆผิวเราเป๊กคิดว่าสินค้าเป๊กเนี่ยน่าจะไปไกลได้ขนาดนั้นเลยค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะทำธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะคืออย่างแรกก็คือต้องมีความกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือเพราะว่าบางคนมัวแต่กลัวค่ะคือบางทีคนอื่นน่ะเขาไปจนถึงแบบ คือเป๊กคิดเสมอว่าคนเรามี1สมอง2มือ24ชั่วโมงเท่ากันคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนกลัว กลัวจะขาดทุนกลัวจะเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีอะคนเราอะล้มได้มันก็ต้องลุกได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยอยากให้เอาแบบอย่างเป๊กก็ไม่ได้เป็นคนรวยมาก่อนเป๊กเริ่มจากทุน 20,000 เองมั้ง ค่ะ จนทุกวันนี้มีบ้านมีรถอะไรเป็นของตัวเองก็อยากให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะแล้วก็ตั้งใจให้ทำให้ถึงที่สุดนะคะเพราะว่าเราทำในสิ่งที่รักเนี่ยยังไงผลตอบรับมันก็ต้องออกมาดีที่สุดแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่สนใจเป็นตัวแทนหรือว่าสอบถามเรื่องสินค้านะคะติดต่อได้ที่เบอร์ 0838782898 ค่ะใครที่อยากดูรีวิวสินค้าดูได้ที่ Facebook ตามด้านล่างนี้ค่ะมาสวยและรวยมากกับ SWP นะคะสวัสดีค่ะ